สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่อง YouTube ควายไทยไล่ทุ่งครับ มื้อนี้ก็ออกบ้านอีกแล้วเด้อพี่น้องท่ามกลางบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ครับเฝ้าไทยเฝ้ากลับบ้านกันละพี่น้องครับ มาพ่อฟาร์มควายเด้อพี่น้องฟาร์มควายเป็นมือใหม่เลี้ยงควายครับ เลี้ยงควายแต่ว่าบ่ควายระดับพื้นบ้านเด้อครับควายสายพัฒนาแล้วโตบักใหญ่เลยพี่น้องเห็นในคอกแล้วเนี่ย เขาทุ่มทุนอีหลีครับเป็นสร้างคอกสร้างอย่างแบบถาวรมั่นคงเลยครับควายเราก็ซื้อเข้ามาโตบักใหญ่เลยพี่น้องก่อนอื่นไปรู้จักกับเจ้าของเราก่อนพี่น้องครับเอาหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อวิรยุทธ์นะครับชื่อเล่นชื่อชอบนะครับ อ่าที่ตั้งของฟาเอ่อชื่อฟาร์มนะครับฟาร์มทองเอกฟาร์มควายไทยนะครับตั้งอยู่บ้านโนนสมกบนะครับตำบลบ้านแก้งอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะครับ
สังกัดบ้านหยัง ครับเป็นเกษตรกรมือใหม่แท้แม่นบ่ครับ
แม่นครับลาออกจากงานเราก็
โอ้
มา อ่าซื้อควายมาจากอ่าน้องนุ่ยนะครับ
น้องนุ่ย
ชนัดประภาฟาร์ม
อ๋อชุมแพ
นะครับแล้วก็แม่นครับอยู่ชุมแพ
ครับ
นะครับ แล้วก็ อ่าคิดว่า ออกมา อ่าอยู่บ้านสวน
ครับ
นะครับเจ้าของมีสวนมีนานะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราได้เลี้ยงควายนำจั่งซี้นะครับก็ก็เป็นอาชีพในฝันของเจ้าของนะครับ
ครับ
เออ
อยากย้อนยุคคือเป็นเด็กน้อยบ่ครับ
แม่นครับ
<laughs> โอ้ก็เลยจับกระแสควายเลย
แม่นครับ
คือโดดแบบใส่ควายงามเลยสั่นครับเป็นได
อ่าอยาก พัฒนานะครับเห็นเห็นเห็นช่อง YouTube ต่างๆเห็นอ่าฟาร์มต่างๆที่เพิ่นพัฒนาจากอ่าควาย ความสูงร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบไปเป็นร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบแบบนี้เจ้าของก็เลยคิดว่าถ้าสมมุติว่าซื้อเจ้าพระเอกมานะครับ
ครับ อืม
แล้วก็มาผสมพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
อาจจะได้แบบเออควายที่สวยงามนะครับเออเป็นเป็นพ่อแม่พันธุ์ที่ดี
อืม ครับ
ในอนาคตได้จั่งซี้นะครับ
โอ้แสดงว่าพ่อพันธุ์นี่ทุ่มเลยแม่นบ่ครับนี่พ่อพันธุ์ในคอกแล้วนี่
แม่นแม่นครับ
อ่าลงมือเฮ็ดฟาร์มได้โดนบันไดแล้วครับเนี่ย
อ่าเริ่มเฮ็ดประมาณเดือนเมษานะครับ
โอ้
เออเมษา
ไม่ๆเยี่ยมๆโดนๆนี่แหม
ตอน ตอนซื้อมาเนี่ยนะครับคอกบ่ทันได้มีนะ
โอ้เดือนเมษาอันนี้มันเดือนมิถุนาหนึ่งเด้พี่น้อง
แม่น แม่นแม่นครับเฮ็ดคอกแล้วนะครับเฮ็ดอ่าซื้อควายแล้วก่อน
เดือนสองเดือน ครับ
ซื้อควายแล้วนะครับก็เฮ็ดคอก
ครับ
เฮ็ดคอกแล้วแล้วก็ อ่าเฮ็ดบ้านเฮ็ดนั่นนะครับเออ้
โอ ทุ่มเบิดเลยทุ่มทุกอย่างโอ้เบิดเป็นล้านพุ่นว่าซั่นครับบัดนี้
ไล่ๆกันมานะครับ
แต่แต่โรงเรือนนี่เบิดหลายปานใดครับโรงเรือนเลี้ยงควาย
ก็ โรงเรือนนี่ทั้งอุปกรณ์ทั้งค่าสร้างนะครับ
คอกควาย
แล้วก็ปรับดินปรับหยังจั่งซี้ก็ประมาณสองแสนนะครับ
สองแสน
ทั้งหมดสิบ สิบคอกนะครับ
สิบคอกกว้างจากเมตรยาวจากเมตรครับนี่
อ่าความกว้างนะครับเฉพาะอ่าตัวตัวคอกนะครับ กว้างสิบเมตร
สิบเมตร
นะครับยาวยี่สิบเมตรครับ
โอ้ได้บางใหญ่เลยในราคาสองแสนเนี่ย
แม่นครับ
ป๋าคือพอฟังเดี๋ยวครับเบิดเจ้าเอิ้นผมถามเพิ่นเบิดเป็นเจียบเป็นล้านพุ่นเด้เนี่ยตอนนี้มีควายจากตัวครับหน้าในคอก
ตอนนี้นะครับมีเจ้าพระเอกตัวหนึ่งนะครับอ่าอันนี้แม่ต้นนะครับ
เจ้าพระเอก อ๋อไปไปไปชมไปเรื่อยๆนะไปเข้าไปเบิ่งใกล้ๆดูครับ
กับลูกสาวนะครับ แล้วก็ ข้างในนะครับ
อ๋อเป็น
ข้างในกับแม่เขาเงินนะครับ
สี่ตัวเอาเจ้าพระเอกประจำพ่อนี่เด้ซื้ออย่างก่อนนี่
แม่นครับ อันนี้ซื้อพระเอกเลยครับ
ซื้อพระเอกเลย
แม่นครับ
โตโหโตบักใหญ่ลูกเต้าเราทั้งใดครับตัวนี้
ก็พ่อเป็นอ่าซื้อเอกมงคลนะครับของพี่กุศลนะครับอยู่อุดรนะครับ
เอกมง โอ
ส่วนแม่เพิ่นอ่าเป็นสายเพชรอุดรดาวซีพีนะครับก็
้
อ่าเป็นของพี่เป้
ครับ
นะครับ
เน้นเอาพ่อพันธุ์มาไว้ก่อนเลย
แม่นครับ
เดี๋ยวแม่พันธุ์ก็ทยอยหาเรื่อยเป็นบ่ครับนี่
แม่นแม่นครับ
โอ้เพิ่นอายุหลายปานใดแล้วครับตอนนี้
อ่าสิ้นเดือนกรกฎานี้เพิ่นสิอายุครบสองปีนะครับ
โอ้ใกล้ที่สองปีแล้วอีกเดือนหนึงพี่น้องเริ่มผสมได้แล้วด้วยซั่นครับบัดนี้
แม่น แม่นครับ ก็ ถ้าเบิ่งก่อนครับว่าเพิ่นสิสามารถผสมแล้วก็แม่พันธุ์อยู่คอกเนี่ยติดบ่นะครับ
โอ้ต้องลองในข้อก่อน
ถ้าแม่พันธุ์อยู่คอกติดแล้วนะครับก็จะเริ่มเปิดผสมนะครับ
ครับโอ้ต่อไปกับพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงก็ได้คือกันละแม่นบ่ครับบัดนี้
แม่นแม่นแม่นครับ
โอ้นี่ติครับแม่แรกอ่ะ
แม่แรกก็เลยตั้งชื่อเพิ่นว่าต้นนะครับ
แม่ต้น
แม่น
มีลูกสาวติดพร้อมบ่ลูกสาว
แม่นลูกสาวติดนะครับ
อืมเพิ่นได้พ่อใดล่ะครับมันคือเจียงคนล้นไปตัวนี้
อ่าอันนี้เป็นสร้างอุดรครับ
เพิ่นว่าสร้างบุรอนเนาะ
แม่นครับอ่าเจ้าของผู้เพิ่นขายให้เพิ่นว่าสร้างอุดรล่ะ
อืม ครับ
นะครับ
เบิ่งดูพี่น้องหน้าทางดังคมได้เลยพี่น้องครับว่าแต่ว่าเขาทรงสิไปทั้งแม่
แม่นครับ
นี่ครับเขาออกทั้งแม่เนาะเพิ่นอายุหลายปานใดน่ะตัวนี้
ตัวนี้อายุประมาณสี่ สี่เดือนครับ
โอ้สี่เดือนถือว่าใหญ่เด้พี่น้องคนกันหลาย หน้าคมพร้อมแม่พี่น้องเบิ่งสันจมูกดูครับคมปิ๊บเลย โอ้ตอนนี้มีควายอยู่สามคอกสี่ตัว
แม่นครับ
แต่ว่าคอกนี้เป็นสิบคอกเลยเห็นบอกครับโครงการที่ขยายไปเรื่อยๆแม่นบ่เนี่ยครับ
แม่นครับ แม่นแม่นครับก็สิทยอยอ่าซื้อแม่พันธุ์นะครับเข้ามานะครับ
ซื้อแม่พันธุ์เนาะ
ช่วงนี้ก็แปลงหญ้าก็เพิ่งปลูกนะครับก็รอแปลงหญ้าให้มันงามก่อนให้มันสามารถที่จะเลี้ยงควายได้นะครับก็
อืม
ก็ก็จะทยอยเอาเข้ามานะครับ
ครับแต่ว่าคอกเฮ็ดไว้ก่อนเรียบร้อยแล้ว
แม่นครับ
ต้องเฮ็ดบ้านให้เพิ่นอยู่ก่อนแม่นบ่น่ะ
แม่นครับ
เอานี่แม่เขาสวยนี่นี่ครับเป็นทั้งใดทั้งใดลูกเต้าเล่าใดนี่
อันนี้อันนี้นะครับก็คือ ซื้อมาจากหนองบัวลำพูนะครับ
ครับ
ก็คือรู้จักกันในเฟซ
โอ้ทาง ทางควายงามเพิ่นเลย
นะครับ อ่าเพิ่นก็ ขายให้เนาะมาจากอ่า ตอนแรกเพิ่นทับอ่าเจ้าเพชรตะวันของน้องนุ่ยไว้
ครับ
นะครับ แต่ว่าก็มา อ่าเป็นสัตว์อีกมาขึ้นอีกมือวันที่สิบสองที่ผ่านมานะครับ
ครับ
เจ้าพระเอกก็ขึ้นผสม
เนี่ยร้องเลยมันบ่
ให้ แมนครับร้องเลย
โอ้โหนี่ ได้ร้องเราเด้พี่น้องเปิดซิงเราเด้ครับพุ่นนะเจ้าพระเอกนอนปุยๆอยู่พุ่นนะ
<laughs> แมน เพิ่นอายุหลายแล้วนะครับเจ้าของผู้เพิ่นขายให้เพิ่นก็บอกว่าอ่าเพิ่นมีลูกมาแล้วประมาณสี่โต
โอ้ ครับ
นะครับ
จำนี่ล่ะเพิ่นว่ากำลังให้ลูกดี แม่นี่สูงหลายปานใดครับน้านี่
อ่าวัดได้ประมาณร้อยสี่สิบเจ็ดครับ
ร้อยสี่สิบเจ็ด
ครับ
อย่าเบิ่งเทียบกับเราเด้อพี่น้องเราคนสูง <laughs> โอ้ร้อยสี่สิบเจ็ด
ผมสูงคน
สายอ่าง
เจ้าของนี่ร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับ
ครับเราสูงเด้พี่น้องบัดนี้ว่าควายเทียบกับคนบัดนี้ว่าขี่ตัวบ่แม่นเด้พี่น้องเรามือใหม่เบิ่งคอกเราดูพุ่นเราเฮ็ดไว้เบิดแล้วเด้พี่น้องผู้ใดมี
เฮ็ดไว้
ควายแม่พันธุ์ดีๆสายเลือดดีๆมันนำเสนอขายให้เราเด้อเนี่ยพี่น้องครับนี่ เพราะว่าเราสิ
ลองติดต่อมานะครับเออ
ครับลองติดต่อมาคันอยากขายด่วนๆนี่เรา ตอนนี้คอกเรายังว่างอีกหลายอยู่พี่น้องครับนี่
ครับอ่าถ้าผู้ใดสนใจอยากเข้ามาเบิงอ่าควายงามนะครับมาเบิงฟาร์มนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์หกห้านะครับสามเก้าศูนย์หกสองสามเก้านะครับ
ครับหาเอาถามหายากๆเนี่ยจักหน่อยเด้อพี่น้อง
<laughs>
ซอยตลาดนั่นข้างเงินเสาโทรศัพท์อีหยังก็นี่นั่นจำง่ายๆนี่ เป็นเสาโทรศัพท์บ่นี่
อันนี้เปลี่ยนจากเสาโทรศัพท์เป็นเสาอ่าวิทยุแล้วครับ
เสาวิทยุติเนี่ย
แม่นครับ
มันสิได้เหลียวเห็นนะแต่ว่าของเราก็อยู่ติดติดบ้านนี่ล่ะถ่ายออกมาบ้านพอดีเนาะนะเนาะ
แม่นครับ
การเลี้ยงปศุสัตว์อย่าอยู่ในบ้านหลายพี่น้องถ้ามัน อากาศมันฝนตกแล้วมันจืดเนาะ
แม่นครับ
มันสิส่งกินเอามาเบิ่งพระเอกคักๆเอากลับมาวันนี้นอนแล้วพี่น้อง
อ่ะ
<laughs> โอ้พระเอกนี่เอาเปรียบหมู่นี่ครับได้เปิดพัดลมให้
เดี๋ยว แม่นครับ
โอ้พี่น้องเบิ่งควายยุคใหม่ควายสมัยใหม่นอนข้างพัดลมเลยครับ
อ่ะ
<laughs> ต่อไปนี่คันมีระดับมีเราแท้ๆสิบ่ได้ติดแอร์บ่
เพิ่นสิเพิ่นสิขี้ฮ้อนจักหน่อย
อืม
นะครับ
เบิ่งหน้าห้างนั่น
ถ้าถ้าว่าเปิดให้จั่งซี้ก็เพิ่นก็จะหอบนะครับ
โอ้นั่นเนาะพี่น้อง
นอนเซาเลย
ควายยุคใหม่ต้องอยู่แบบสบายเด้เจพี่น้องเบิ่งคักๆว่าหั่นเบิ่งแต่อยู่บ่ทันเห็นแท้นะพี่น้องวันนี้สิมารีวิวเบิ่งหน้าตาเพิ่นดูพุ่น
ลุกวะลุก
คือสมขี้คร้านแท้เนาะคันได้นอนเนี่ยเนาะ <laughs> ลุกหล่ะลุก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 พระเอกเร็วลุกเร็วโชว์โตเบิ่งดูหน่อยโชว์เบิ่งความหล่อดูนี่
เอาลุกลุกลุก
สีดอกเรายังบ่ทันออกอยู่แม่พี่น้อง
อ่า แม่นครับ
ใกล้จะเข้าสองปีแล้วเออเอาหน้าจูงออกมาโชว์เบิ่งดู ไว้แล้วตัวใหญ่มุมกล้องก็ได้พี่น้องครับเดี๋ยวผมสิออกไปทางนอกอ่าตอนนี้เพิ่นสูงร้อยเท่าใดแล้วเนี่ยนะ
น่าจะร้อยห้าสิบบวกแล้วครับ
ร้อยห้าสิบพัดแล้วเด้อพี่น้องปะโทนเบิ่งรูปร่างเบิ่งเข่าเบิ่งแข้งขาเบิ่งโน้พี่น้องเบิ่งหน้าตาดูครับคักบ่พุ่นน่ะปะเอาลมขี้ตม
อ๋อ <laughs> ตกลง
<laughs> ตกลม เดี๋ยวบ่ลังนอนขี้ตมซะบ่ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> หามองแห้งๆนะหามองแห้งๆพ่อขี้ตมบ่ได้เด้ครับนี่พระเอก
อ่ะลงข้างล่างลงข้างล่าง
พี่น้องคันล้มจังใดก็ขออภัยด้วยครับนี่เราจังสร้างฟาร์มใหม่ ฟาร์มควายพร้อมฟาร์มเจ้าของพร้อมไหมครับที่อยู่กับผมก็สร้างคือกันนี่เนี่ย เนี่ยครับเบิ่งโอ
อ่ะ
้
หันหน้าครับเบิ่ง
พระเอกในอนาคตนี่ครับแต่ว่าตอนนี้เราเปิดทิ้งให้ควายเจ้าของซื้อๆเด้อครับก่อนควายผู้อื่นก็รอไปก่อนแม่นบ่นะ
แม่นครับรอก่อน
ให้ครบสองปีสามปีก่อนครับเราสิเปิดคือกันล่ะพี่น้องครับนี่ต่อไปจะมีโครงการรีดน้ำเชี่ยพร้อมบ่ครับนี่
อ่าต้องเบิ่งผลงานของเพิ่นก่อนครับ
โอ้นี่ครับ
เออถ้าผลงานของเพิ่นออกมาดีก็จะแบ่งปันให้เกษตรกรนะครับก็จะผลิตน้ำเชื้อ
ครับ ครับ
นะครับรีดน้ำเชื้อให้
อันให้บ่ดีก็เลี้ยงไว้แต่กินหญ้าอยู่นี่ละแม่นบ่
<laughs> เลี้ยงไว้ครับเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงบ่
โอ้แต่ว่าคันโครงสร้างใหญ่ๆโครงสร้างใหญ่ๆจังซี่ก็สิให้ลูกมันในระดับหนึ่งอยู่หลานเนาะบวกแม่พันธุ์เข้าไปพร้อมแม่นบ่น่าจะว่านี่
บ่ขายบ่ขายง่ายๆ แม่นครับ
เบิ่งดูครับควาย
ต้องรอเบิ่งก่อน
อืมปาดเบิ่งแข้งขาเพิ่นดูพี่น้องเหมาะสำหรับเป็นพ่อพันธุ์หนังหนาดีอีหลีเด้ครับเพิ่นน่ะเบิ่งดูเบิ่งหน้าตาหล่อๆเลยครับนี่กล้องผมโทรศัพท์อาจสิบ่หล่อปานใดเด้ครับผมเอาถ่ายสดๆบ่ได้แต่งนะครับเบิ่งหน้าเพิ่นดูเฮ็ดจูรูอยู่ <laughs> คุ้นๆเด้ครับควายเพิ่นมีเรามีอย่างนี้มันบ่มันบ่แคะคือควายไทบ้านเด้พี่น้องเบิ่งขาเบิ่งเล็บดูพวกครับเห็นบ่พุ่นน่ะโอ้ยได้กินอาหารเสริมบ่ครับหรือกินแต่มาม่าแห้งเจ้า
อ่าให้อาหารอาหารเม็ดเนี่ยจะให้อยู่มื้อละประมาณสามถึงสี่กิโลครับ
โอ้ตัวเดียวเนี่ย
แม่นครับ
อากินหลายปานนั้นเนาะซั่นครับนี่แหม
<laughs> แม่นครับ
ได้กินหญ้าสดบ่ครับบัดนี้
หญ้าสดฟางหญ้าแห้งแล้วก็อาหารข้นครับ
โอ้บวกกันเลยเนาะ
แม่นแม่นครับ
อ่ะโตสมพอ
ส่วนปริมาณก็แน่นอนเฉพาะตัวอาหารข้นนะครับสามถึงสี่กิโล
ครับ อ่ะโตโตเดียวต่อมื้อเด้เนี่ยพี่น้องเบิ่งดูครับพุ่นน่ะเห็นบ่สมพอเพิ่นใหญ่เข้าหน้าวเข้าหน้าวต้องเร่งกันบำรุงไว้แม่นบ่ครับต่อไปนี่ได้ใช้งานหนักแล้วครับ
แม่นครับ แม่นครับ แม่นแม่น
แต่ตอนนี้ยังได้ซ้อมแล้วเด้ครับขนาดบ่ทันพอสองปีอ่ะเนี่ยมันอยู่น้ำกันเนาะมันเป็นสัตว์มันก็ใส่รถแล้วแม่นบ่หน้านี่
แม่นครับ
นี่ครับผู้ใดสนใจอยากมาเยี่ยมชมก็โทรมาตามเบอร์เราละพี่น้องครับแต่ว่ากันผู้ใดอยากผสมควายไทยบ้านก็ค่อยว่ากันไม่เนาะหน้าเนาะให้เราเปิดอย่างเป็นทางการก่อนครับอีกสี่ห้าเดือนพี่น้องก็ค่อยลองโทรมาสอบถามเราเบิ่งเด้อว่าเราพร้อมให้ได้บ่ค่าผู้ใดเลี้ยงควายอยู่ใกล้ๆนะอยากได้ควายเราใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่แหละครับผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
แม่นครับ เออ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ